สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Baroctar ค่ะ โอ้มาเจอกันในสภาพที่น่าสดนะคะ แล้วก็วันนี้จะเป็น how to ที่ถ้าทุกคนดูปกก็จะรู้นะคะว่าเราจะมาแต่งเป็นโกมุนยองอ่ะ จริงๆแล้วหลายๆคนก็น่าจะดูท่านอื่นแต่งมาแล้วแหละ แต่ว่าลองมาดูคนที่ดูหน้าไม่เหมือนโกมุนยองแต่งดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องสำอางเกือบทั้งหมดเลยนะคะของ merrezca นั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณ merrezca ด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์คลิปนี้นะคะ ซึ่งลุคของโกมุนยองนะคะที่ต้าไปดูมาเนี่ยก็เป็นลุคที่เราน่าจะเจอกันในช่วง EP ประมาณแรกๆเลยนะคะ ก็เป็นลุคที่นางเอกเขาไปแจกลายเซ็นก็เป็นลุคที่เราจะจดจำได้ดีนะคะ แล้วก็ต้าคิดว่าเป็นลุคที่ทุกคนน่าจะนำไปแต่งใช้ได้ในชีวิตจริงแบบจริง ๆ จังๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าของใหม่ๆที่ออกมาจาก merrezca มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการปลุกผิวกันก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้เราอาจจะแบบเจอแสงแดดดูนนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวต้าจะใช้อันนี้เลย Black Snail Facial Watery Mist นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสเปรย์เมือกหอยทากนะคะ ที่แบบเข้มข้น 100%นะคะ แล้วก็เอาไว้ฉีดให้ประโลมผิวอะไรเงี้ยเพื่อให้ผิวมันมีความแบบว่าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เหมาะที่จะแบบว่าเตรียมผิวเพื่อไปแต่งหน้าต่อ แล้วก็ลดการแห้งกร้านแล้วก็ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวด้วยค่ะ ตัวนี้จะฉีดก่อนหรือหลังที่จะแต่งหน้าก็ได้ทั้งคู่นะคะละอองมันจะละเอียดมาก ฉีดลงไปแบบนี้เลยนะคะ มันจะช่วย refresh ผิวทำให้ผิวมันชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ในระหว่างวันจริงๆ ก็สามารถพกติดตัวไปได้ บางทีอากาศร้อนๆเราก็ฉีดเพื่อให้ผิวมัน calming ลงก็ได้นะคะ ไปขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ จากนั้นนะคะต้าจะลงตัวนี้เป็นตัวถัดไปเลย นี่คือ Skin Up Water Base นะคะ อันนี้เป็นสี Ivory นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Makeup Base ที่เป็นสูตรน้ำนะคะ เปิดมาก็จะเป็นแท่งป้ายแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น base ที่บางเบาแล้วก็สามารถใช้ได้หมดตั้งแต่ผิวมันยันผิวแห้งอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็มีเขาบอกว่ามันมีสารสกัดจากมะพร้าวด้วยนะคะ ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยอำพรางรอยดำแล้วก็รอยแดงด้วยนะฮะ นี่นะคะเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ มี Ivory ที่ต้าใช้อยู่แล้วก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะเป็นสีพีชนั่นเองก็ลองเลือกตามแบบว่าที่จิตใจเราต้องการดูนะคะถ้าก็จะแต้มแบบชุบชุบเป็นการเหมือนแบบกระจายแสงให้ผิวอะเพราะมันเป็น base นะคะดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบว่าเข้มเกินอะไรเกิน ด้วยความมันเป็นแบบน้ำนะคะต้าแนะนำว่าพอแต้มเสร็จเราก็ใช้มืออย่างเงี้ยนวดได้เลยนะคะทาปุ๊บหน้าเราจะแบบสว่างขึ้นหนึ่งแบบหนึ่งขยักทำการลงมาเผื่อคอด้วยนะคะ เดี๋ยวโกมุนยองจะหน้าล่องลอย เตรียมผิวเรียบร้อยนะคะ ลง base ลง mist ลงอะไรเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาลงรองพื้นกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะใช้ Excellent Covering Skin Perfecting Foundation นะคะ อันนี้เป็นสี Light Beige หรือว่า Light Beige นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นเนื้อน้ำนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วย แล้วก็ปกปิดได้ดีมากทีเดียวนะคะ อันนี้ตาก็ ใช้บ่อยๆอยู่นะ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาปกปิดจุดด่างดำต่างๆ แล้วก็พวกรอยสิวอะไรได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อติดทนด้วย บีบมาที่หลังมือก่อนนะคะ เห็นว่ามันเป็นเนื้อน้ำมันก็จะมีความย้อยๆนิดนึง ซึ่งวันนี้การลงของดิฉันแน่นอนว่าดิฉันจะเป็นคนถนัดการใช้ <laughs> puff cushion นะคะ ดิฉันก็ขออนุญาตใช้ puff cushion แล้วกันแต่ถ้าใครไม่มี puff cushion นะคะ ก็ใช้นิ้วมือในการลงก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ปกติ เพียงแต่ว่าต้าไม่ค่อยชอบให้นิ้วตัวเองเปื้อนเฉยๆเท่านั้นเอง มันจะได้ลุคที่ไม่ได้ matte จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบว้าวมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเห็นว่าปกปิดได้ดี ลงรองพื้นไปประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเพิ่ม layer ต่อแล้ว เพราะเดี๋ยวเราจะไปลงคอนซีลเลอร์ต่อนะคะ ที่สำคัญคือลุคนี้เนี่ยคุณโกมุนยองเขาก็ผิวดีเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะไปลงรองพื้นเยอะก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเน้นที่คอนซีลเลอร์กันดีกว่า แล้วก็คอนซีลเลอร์นี้เป็นของเล่นใหม่ของ merrezca ด้วยไปมาถึงขั้นตอนในการลงคอนซีลเลอร์นะคะแต่ใช้ของใหม่ล่าสุดนะคะจาก merrezca นี่เลย merrezca Correcting Concealer Palette นั่นเองนะฮะ ตัวนี้นะคะเป็น Concealer Palette ที่มาทั้งหมด 6 สีใน 1 ตลับเลยนะคะ เนื้อครีมเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็ให้การปกปิดสูง และด้วยการที่มา 6 สีแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เข้ากับสีผิวของทุกๆคนได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ ปกปิดพวกรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความหมองคล้ำใต้ตาได้อย่างดีทีเดียวนะฮะด้วยความเขามีทั้งหมด 6 สีเนี่ย เราก็จะเลือกชุดสีที่ค่อนข้างใกล้เคียง อย่างเช่นใต้ตานะคะต้าจะใช้เบอร์นี้นะคะ แล้วก็พวกรอยสิวอาจจะผสมตัวนี้ไปอีกนิดหน่อยนะคะ ข้อดีของการที่มันมีเป็น palette มา 6 สีแบบนี้เนี่ย เราสามารถหยิบผสมได้เลย ดังนั้นใครที่สีผิวเข้ม ผิวอ่อนเนี้ย เราสามารถแบบตามใจได้เลยนะคะ แต้มเลย เดี๋ยวต้าจะลงที่ใต้ตาก่อนอย่างนี้ คือเนื้อคอนซีลเลอร์ดีมาก เป็นแบบไม่แห้งกรัง แล้วก็ไม่ creamy จัดนะคะ สังเกตว่าพอต้าลงไปด้วยแปรงเห็นปะมันแทบจะแบบไม่มีการแห้งแกรกหรือว่าแบบกรังเลยอะแล้วก็พอใช้แปรงปาดลงไปก็คือแบบดื้อแล้วดูจากที่แบบยังไม่ได้นอนฮะตื่นเลยด้วยความเนื้อครีมมันกำลังพอดีแล้วบางทีก็ไม่ต้อง warm ที่หลังมือก็ได้นะคะ บางยี่ห้อมันแข็งเกินไปเราอาจจะต้องควักมาแล้ว warm ก่อนแต่อันนี้ไม่ต้องเลย หรือถ้าใครปัญหาผิวน้อยๆ ก็ลงคอนซีลเลอร์อย่างเดียวก็ได้ สิวขึ้นตรงไหนไม่ขึ้นก็ขึ้นตรงหางคิ้วงงนะคะ เดี๋ยวจะใช้อันนี้นะคะ แอบผสมกับอันนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงช่วงบริเวณรอยสิวเราไม่ควรจะให้มันสว่างมากจนเกินไปนะคะ ตัวนี้สามารถแต้มไปที่รอยสิวโดยตรงได้เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวระคายเคืองด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาคิดค้นมานะคะว่าเอ้ยแต้มสิวได้เลย ไม่แพ้แน่นอน เก็บขอบปากไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าโกมุนยองปากเล็กเหลือเกิน แต่ทางเราทำไมปากใหญ่เหลือเกิน แต่เห็นเป็นครีมครีมแบบนี้เขาติดทนอยู่นะ เรียบร้อยนะคะ ปิดกริป สังเกตดูว่านอกนั้นนี่รอยสิวตรงแรกที่มีตรงนี้ ตรงคิ้วเอยตรงนี้เอยเราใช้คอนซีลเลอร์กลบก็คือจบ เราจะใช้สีที่เข้มที่สุด ซึ่งก็อยู่ตรงด้านนี้นั่นเอง เอามาเป็น shading ดิ้งๆนิดนึงนะคะ เป็นการสร้างแรงเงากรุบ shading นิดนึงนะคะ แม่นี่ฉันอยู่ไม่ได้นะคะ ฉันไม่ต้องการหน้าแบน คือสีเข้มเขาก็เข้มจริงๆนะคะ ดังนั้นถึงได้บอกว่า palette 6 อันเนี้ยตั้งแต่คนผิวขาวสุดยันคนผิวเข้มก็คือใช้ได้แน่นอน อุ้ยมีดั้งแล้วอะดีใจ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนที่ชอบให้ตัวเองหน้ามีความแบบว่าฉ่ำๆนิดนึงควรจะมีนะคะ นั่นคือตัวนี้เลยค่ะ Skin Lighter Glow นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสี light นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์แบบเนื้อครีมนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมาก สามารถทับเมคอัพที่เราแต่งไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ โดยที่มันไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะหรือว่าไม่ทำให้ไอสิ่งที่เราลงไปแล้วเนี่ยมันเลื่อนออกมาจะเป็นคราบนั่นเองนะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด 2 เฉดนะคะ แต่ที่ต้าถืออยู่นี้นี่คือสี light นั่นเองนะคะบีบลงแบบนี้แล้วก็วนๆแบบนี้เห็นปะบอกแล้วมันจะแตกตัวออกมาเยอะดังนั้นอย่าบีบเยอะนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอีกเทคนิคหนึ่งที่บางคนที่เขาผิวแห้งมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้หน้ามันมีความฉ่ำน้ำนิดนึงเขาก็จะลงตัวนี้ก่อนที่จะลงรองพื้นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ มันจะช่วยกระจายแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะ ลงบริเวณตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยมเงี้ยติดติดติด อ่ะเห็นปะ มันจะวาวอย่างเป็นธรรมชาติ ลงแป้งวันนี้นะคะแน่นอนเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ merrezca Excellent Covering Skin Setting Place Powder นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวก3บวกไปเลยจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นเนื้ออัดแข็งนะคะ แต่เห็นแบบมีก้อนเนื้อละเอียดแล้วก็บางเบาด้วยนะคะแต่ว่าปกปิดได้มีธรรมดานะคะมีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกกุหลาบด้วยนะคะ แล้วก็คาโมไมล์นั่นเองช่วยแบบว่าทาไปแล้วก็ต้านริ้วรอยนะคะ ความเสื่อมของผิวปลอบประโลมผิวให้แบบว่าใครที่อักเสบอยู่อ้าวดีขึ้นได้นะคะ ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ แต่ว่าในมือของต้านี้อันนี้เป็นสี Light Beige นั่นเองค่ะ วิธีการลงในวันนี้นะคะ จริงๆเขาจะมีพัฟมาให้อย่างที่ทุกคนเห็นแบบนี้ ถ้าใครอยาก cover แรงๆ ก็อันนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ต้าจะใช้แปรงในการลงนะคะ เพราะว่าทั้งหน้าของเราวันนี้เรา cover ด้วยทั้งคอนซีลเลอร์และรองพื้นอะไรเงี้ยต่างๆ แบบเรียบร้อยแล้วนะคะนั้นต้าไม่อยากจะไปลงแป้งให้หนามากดังนั้นจะใช้แปรงนั่นเองค่ะ ตัวนี้ในวันสบายๆเราก็สามารถแบบลงแป้งอย่างเดียวก็ได้นะคะ มันจะค่อนข้างปกปิดได้ดีพอสมควรนะ วิธีการลงเดี๋ยวก็จะลงแบบแถบๆแบบนี้ไปนะคะ นวลเนียระมุนระไม เดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่า ไปดูกันดีกว่าว่าโกมุนยองจะกำเนิดยังไงได้ค่ะ งานตาวันนี้นะคะเราใช้ merrezca Dramatic Eyeshadow นั่นเองค่ะ อันนี้เป็น Eyeshadow เนื้อ shimmer ที่ละเอียดมากนะคะ แบบกำมะหยี่นิดๆ นุ่มลื่นบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายเลยค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของแร่ไมก้าที่ช่วยในการกระจายแสงให้แบบว่ามีความวิงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วที่สนุกมากคือในนี้เนี่ยเขาจะมี magnet เวลาที่เราทำมันเละแค่ไหนนะคะ แค่เราเคาะเคาะเคาะแบบนี้ค่ะ มันก็จะคืนสู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ เก๋มากดีมากนะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะคะ มีแต่โทนม่วง โทนสีทอง โทนอมน้ำตาล แล้วก็โทนส้มนั่นเองนะคะ ซึ่งสีแรกที่เราจะใช้นะคะ นั่นคือเบอร์สีนั่นเอง ตาก็จะทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แนะนำว่าใช้นิ้วขยี้จะดีกว่าเพราะว่าเม็ดสีมันจะแตกตัวได้ดีนะคะ แล้วก็ละเอียดด้วยทาลงไปแบบนี้นะคะ ให้ทั่วเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่างเลยจ้า จากนั้นนะคะเราจะใช้สีเบอร์ 5 ค่ะ จะออกทองๆนิดนึง อันนี้ต้าจะใช้แปรงนะคะ แตะลงไปที่กลางเปลือกตาล่างแบบนี้นะคะ เพราะว่าคุณโกมุนยองเขาจะมีความแบบ pop up ของเปลือกตาออกมานิดนึงเนาะ เราก็จะทำตรงนี้แค่ตรงกลางพอนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกไป จากนั้นจะใช้เบอร์ 3 เป็นสีออกน้ำตาลทองนะคะ คัดเบ้าตรงช่วงหางตาแบบนี้ค่ะ ก็ใช้นิ้วแตะลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆใช้แปรงในการเกลี่ยนะคะ ดูเลยว่า shimmer คือแบบวาววับแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก และที่สำคัญคือติดทนด้วยนะจ๊ะ จากนั้นใช้ merrezca Pro Eyeliner Liquid Pen อันนี้นะฮะ อันนี้เป็น eyeliner ที่หัวเรียวเล็กมากนะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรแบบ waterproof ด้วยนะคะ ไม่หลุดล่อนระหว่างวัน และการเขียนของเราวันนี้นะคะ เราจะเขียนแนวที่ตรงมาก ไม่มีการหักขึ้น หักอะไรเด็ดขาดนะคะ ไม่ต้อง cat eye เขียนตรงๆไปเลยแบบนี้นะจ๊ะ ค่อยๆวาดออกมา นี่ แล้วปลายพู่กันคือแหลมมาก มันก็สามารถจิกได้คมกริบแบบนี้เลยนะคะ เขียนให้ชิดขอบตามากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยจ้า ตามมาด้วยนะคะ เราจะใช้ eyebrow นะคะ Pro Pencil นี้เป็นสี brown นะคะ ยังไม่ได้เขียนคิ้วแต่อย่างใด แต่ว่าเราจะมาเขียนทับ eyeliner กันก่อน 1 ดอกนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เป็นแบบหัวตัดนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองด้านทั้งด้านสามเหลี่ยมหรือว่าจะเป็นด้านที่เป็นมุมแหลมนะคะ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันเหงื่อด้วยแล้วก็เขียนง่าย เนื้อนุ่มนะคะ เขียนลงไปบนเปลือกตาเนี่ยไม่มีเจ็บเลย แล้วก็โทนสีธรรมชาติมากนะคะ เขียนที่หางตาแบบนี้ แล้วก็เขียนที่หัวตาไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่เป็นการเพิ่มมิติให้ตาของเราดูลึกขึ้นนั่นเอง เพราะว่าคุณโกมุนยองของเราเนี่ยตาเขาจะมีความเข้มนิดนึงนะคะในลุคนี้ จากนั้นปัดมาสคาร่ากันต่อค่ะ อันนี้เป็น merrezca Pro Mascara นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าที่มีไฟเบอร์นะจ๊ะ หัวงอแบบนี้คือไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆมันหัวตรงนะ แต่ว่าต้าเป็นคนหักให้มันงอนั่นเอง เพราะการงอแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราปัดขนตาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่านี้เนี่ยมีไฟเบอร์ แล้วก็หัวแปรงเป็นเกลียวแบบนี้เนี่ยช่วยให้ขนตาเราเรียงเส้นสวยนะคะ แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อด้วย ตัวนี้มี Bee Wax ที่ช่วยให้ขนตาดูมี volume ด้วยนะจ๊ะ จากนั้นต้าแอบติดขนตาบนนิดนึงนะ เพราะว่าลุคนี้คุณโกมุนยองเขาก็ติดขนตาบนแล้วก็ขอนิดนึง จากนั้นพอติดเสร็จนะคะ ก็ใช้มาสคาร่าปัดทับอีกทีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลย เพื่อให้ขนตาเรานั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และแล้วก็มาเขียนคิ้วสักทีค่ะ ได้ใช้ฟังก์ชันดินสอเขียนคิ้วอย่างถูกต้องนะคะ ก็วันนี้คิ้วของคุณโกมุนยองก็ตรงมากนะคะต้าก็จะทำให้ตรงได้มากที่สุดนะคะ มีการหักหัวคิ้วนิดหน่อยต่างๆนะคะ มีการแก้รูปคิ้ว ถ้าใครคิ้วไม่ตรงขนาดนี้ก็แนะนำว่าเขียนไปตามรูปคิ้วเดิมไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรนะคะจากนั้นก็ใช้ Volumizing Brow Mascara นะคะ นี่เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วนั่นเอง อันนี้เป็นสี brown นะจ๊ะ จริงๆเขามีทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็ไปเลือกเอา ตัวสี brown ก็จะอ่อนลงมาหน่อย อันนี้เนี่ยปัดแล้วเพิ่มมิติขนคิ้วขึ้นได้ดีมากนะคะ มันจะฟูฟูอุยอุยนิดนึง แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อแน่นอน หัวแปรงเรียวเล็กนะคะ สามารถที่จะปัดแบบซอกซอนขนคิ้วได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็แอบมีไฟเบอร์ลงมาในนี้ เพื่อจะเพิ่มให้ขนคิ้วเราดูยาวขึ้นฟูขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมใช้คอนซีลเลอร์ของเราในการเก็บคิ้วนะคะ ให้ได้รูปทรงที่ดูมีความหลวยสวยหรือว่าสวยงามนั่นเองค่ะ มาถึงในโซนของการปัดแก้มนะคะ เราจะใช้ Kiss My Cheek Brush นั่นเองนะคะ อันนี้สี Crazy in Love จะออกแบบส้มๆ ธรรมชาตินิดนึงนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น shimmer นั่นเอง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเนื้อ matte เป็น two-tone มานะคะ เราจะใช้ด้านที่เป็นเนื้อ matte ปัดลงไปก่อนนะคะ ตัวนี้จะสีแบบกำลังดีมากไม่จัดจนเกินไป จากนั้นใช้ด้านที่เป็น shimmer นะคะ ทาลงไปช่วงสันจมูกตรงโหนกคิ้วตรงโหนกแก้มอะไรเงี้ย ทาให้ครบนะคะปัดลงไปนี่แล้วก็จะได้ความแบบธรรมชาติเงาๆนิดหนึ่งนะฮะ และสุดท้ายจะขาดไปไม่ได้ในขั้นตอนนี้นะคะ การทาลิปนั่นเอง เราใช้ merrezca Dramatic Lip Color นะคะ อันนี้เป็นลิปรุ่นใหม่ล่าสุดจาก merrezca เลย รอบนี้นะคะเขามาในแบบลิปสติกเนื้อครีมนะคะ แล้วก็จะเป็นลุคในแบบ semi matte จะมีความกำมะหยี่นิดๆ ดูจากที่ต้า swatch ลงมือนะคะ จะเห็นเลยว่าเนื้อมันจะนุ่มแล้วก็ลื่นมาก แล้วก็ไม่ตกร่องเลย ช่วยปกปิดริมฝีปากที่มีความเข้มได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาบอกว่ามีสารสกัดจากเปลือกมะนาวด้วย แบบว่าช่วยให้ปากเรามีความเต่งตึงทาแล้วไม่เหี่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณต้าจะใช้สีเบอร์3อ๋อลืมบอกว่าตัวนี้เม็ดสีแน่นมากนะคะ ดูได้ แต่วิธีการทาของเราวันนี้ทาเต็มๆแบบนี้เสร็จปุ๊บไม่จบนะคะ เราจะใช้แปรงในการเกลี่ยเพื่อ blend สีออกมาให้มันนัวๆนั่นเอง ให้มันดูมีความ안녕하세요นะฮะ ดูขนาดใช้แปรงเกลี่ยยังไม่มีความแบบเป็นคราบเป็นขุย แล้วก็สีเนี่ยกลบขอบปากได้ดีมากนะคะ จากนั้นเราใช้แป้งเมอร์เรสกานี่แหละ แตะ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 นะคะ เพื่อเป็นการแบบ blend ให้สีมันอ่อนลงนิดนึง แล้วก็ทำให้มันเป็น ombre lip นะคะ สีไม่ชัดมาก เพราะว่าดั้งเดิมเนี่ยตัว Dramatic Lip เนี่ยสีชัดมากจริงๆนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำผมทำเผ้ากันดีกว่าค่ะ ค่ะสลาตะโก คนเราต้องทำอะไรถึงขนาดนี้ป่าวะ เสร็จแล้วนะคะก็ไปใส่วิกแล้วก็ไปหาต่างหูนะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่เหมือนก็คือเหมือนทุกอย่างผมเป๊ะต่างหูอุ้ย100%สุด makeup ก็คือเป๊ะแต่อะไรที่ไม่เป๊ะเบ้าหน้าเบ้าหน้าไม่เป๊ะนะคะเพราะว่าหน้าไม่เหมือนเขาจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าดิฉันหน้าตาเหมือนคุณโกมุนยองก็คือเลิกเป็นคนสอนแต่งหน้านะคะ ก็จะไปเป็นดาราแทนนะคะ ก็เป็นการนำร่องให้ดูว่าหน้าตาธรรมดาก็สามารถเอา inspiration makeup ในลุคโกมุนยองมาแต่งได้เช่นกันนะคะ ลองเอาไปดูเพราะว่า makeup นี้เอาจริงคือมันแต่งไม่ได้ยากเลย แล้วก็เป็นลุคที่ใช้ชีวิตได้จริง ๆนะคะ สามารถออกไปเที่ยวไปแบบเป็นลุคแบบมันไม่เวอร์จนเกินไปอะเข้าใจปะเนี่ยดูดิคือมันแบบน่ารักน่ารั กชมตัวเองนะ หวานขึ้นด้วยดูธรรมชาติด้วยดูไม่เวอร์จนเกินไปนะคะ และที่สำคัญคือเครื่องสำอางที่เราใช้วันนี้จาก Merrezca หาซื้อง่ายมาก โดยเฉพาะอายแชโดว์ตัวใหม่ คืออยากให้ไปลองเล่นมันแบบมันเก๋มาก ทุกชิ้นของ Merrezca นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลย เดี๋ยวช่องทางการจำหน่ายเดี๋ยวต้าจะทิ้งไว้ที่ description box ด้านล่างนั่นเองนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อกับตัวแทนเขาก็ได้เพราะว่าตัวแทนเขามีดูเยอะมากเลยนะคะต้าเดินเจอบ่อยมากนะคะ มีของออกใหม่เรื่อยๆจาก Merrezca นะคะ ไปลองดูกันได้ส่วนวันนี้นะคะ โกมุนเขย่งนะคะ ไม่ใช่โกมุนยอง ก็ต้องขอตัวล่ำลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากๆนะคะ แล้วก็ใครสนใจรายละเอียดว่าวันนี้ต้าใช้อะไรบ้าง นอกจากจะเขียนตรงนี้เดี๋ยวต้าจะทิ้งไว้ที่ description box เหมือนกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้안녕하세요 감사합니다 사랑해 사랑해บอกรักแล้วเนี่ยในข่มขู่บ๊ายบาย